สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอติการจุนันโท นิติกรปฏิบัติการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ประจำวันที่ 1-5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นายสุพจน์แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมถ่ายทอดองค์ความรู้ ภายใต้หัวข้อ Thailand Digital Government Strategy Revisiting the Past and Reshaping the Future เพื่อนำมาถอดบทเรียนประกอบการจัดทำแผนพัฒนาดิจิทัลของประเทศไทย พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 อีกทั้งเพื่อเป็นเวทีสำหรับวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากทั้งในและต่างประเทศมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดเกี่ยวกับการดำเนินการ เพื่อขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัล ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook DGA Thailand ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง
ใจ
ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นายสุพจน์แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมประชุมคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน คชช.2 ค ปี 2564 ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับจังหวัด เพื่อให้การบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านปี 2564 ของจังหวัดพัทลุง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ข้อมูลที่มีความถูกต้องครบถ้วน รวมทั้งสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นทุกระดับ ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ